วันนี้นะคะเดี๋ยวก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะหลายคนเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของการดูแลผมค่ะ วันนี้อยากจะแนะนำนะคะกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดตรงนี้เลยนี่นะเอาให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นนะหกตัวนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องของเส้นผมได้ดีมากๆกับ Argan Deluxe นั่นเองค่ะหกตัวนี้นะโหบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปเข้าสปาเลยดูแลผมเลยทีเดียวนะคะ เพราะสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะ ประกอบไปด้วยมีแชมพู conditioner นะคะ มีตัวมาร์คตัวนี้เป็น oil serum นะคะ ตัวนี้เป็นครีมจับลอนแล้วก็จะเป็นสเปรย์ด้วยครบเซตเลยในหนึ่งเดียวค่ะ ต้องบอกเลยว่าเดียชอบมากๆนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องนะมีเรื่องของการทำผมเนี่ยทุกวันนะ โดนความร้อนโดนไดร์โดนเครื่องม้วนผมโดนเครื่องหนีบผมนะคะ แน่นอนว่าก็ต้องมาดูแลตัวเองง่ายๆที่บ้านด้วยเช่นเดียวกันอ่ะตัวนี้แนะนำเป็นแชมพูกับ conditioner นะสองตัวนี้เนี่ยใช้ควบคู่กันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขามีในเรื่องของวิตามิน E นะ มีเรื่องโอเมก้าสามนะคะ โอเมก้าเก้าด้วยที่ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผมที่ได้รับความร้อนมาเป็นพิเศษ บางทีเนี่ยผมได้รับความร้อนมากๆก็จะมีเรื่องของการแตกปลายต่างๆนะคะ แล้วก็บำรุงหนังศีรษะได้ด้วยอ่ะตัวนี้ใช้ยิ่งใช้ผมจะยิ่งหนานุ่มนะ แล้วก็ดูแบบว่าสุขภาพดีแบบนี้ด้วยอ่ะถัดมาเป็นมาร์คนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะอยากจะแนะนำเลยจริงๆว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปอบไอน้ำนะคะมาร์คตัวนี้เนี่ยใช้แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็จะเทียบเท่าเสมอการอบไอน้ำดูแลเส้นผมได้แล้วนะเขาจะช่วยซึมลึกมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผมดูมีสุขภาพดีมีน้ำหนักมี volume มีเอ่อสปริงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถัดมาตัวนี้เป็น oil แล้วก็เซรั่มนะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะใช้ทั้งการบำรุงผมนะ นี่จะสาธิตให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้แค่แบบสองสามหยดแค่นั้นเองนะ ก็สามารถที่จะบำรุงผมได้แล้ว อันนี้สาธิตอย่างเช่นว่าหลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแบบบำรุงผมตรงนี้เลยนะ แล้วก็ยังเป็นนะ ในส่วนของเซรั่มในการดูแลผิวพรรณได้ด้วยนะ ลดรอยหยาบกร้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอากาศบางทีเนี่ยอากาศหนาวๆผิวหยาบผิวแตกเนี่ยก็สามารถดูแลได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจับลอนนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยนี่ เป็นตัวครีมนะคะสำหรับคนที่นะมีในเรื่องของนะคะผมหยักโศกอ่ะหรือว่าดัดผมมานี่พอเราจับลอนเสร็จปั๊บนะคะ คุณก็จับไปเลยแบบนี้นี่ก็มาพร้อมกับเครื่องม้วนผมนะคะ ม้วนเลยค่ะ นี่ม้วนผมมานะคะ ม้วนเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีลอนอยู่ตัวแบบนี้เลยนี่เห็นไหมนะคะว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นสเปรย์เสร็จแล้วปั๊บเราก็บล็อกเลยค่ะ นี่บล็อกไว้อ่าเอาล่ะนะคะ เรียบร้อยแล้วกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ Argan Deluxe นะคะไงฝากไว้ด้วยเนาะ